กระทรวงสารสนเทศวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของลาวกำลังเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะหลั่งไหลเข้าประเทศเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปีการท่องเที่ยวลาว 2024 Visit Lao Years 2024 รวมถึงวาระที่ลาวดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปีหน้าครับ ท่านวิไลวรรณจันทราตรีแถลงว่าสำนักสารสนเทศวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของนครหลวงเวียงจันทน์กำลังเฝ้าติดตามการปรับปรุงโรงแรม ร้านอาหารและการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรายการสำคัญ ระหว่างลาวเป็นประธานอาเซียนในปี 2024 นครหลวงเวียงจันทน์อนุญาตให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเปิดโรงแรม 2,028 แห่ง ซึ่งมีห้องพักมากกว่า 10,000 ห้อง เพื่อรองรับแขกทางการและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเยือนลาว โดยปัจจุบันนครหลวงเวียงจันทน์มีเกสต์เฮาส์กว่า 270 แห่ง ซึ่งมีห้องพักกว่า 6,000 ห้อง ขณะเดียวกันครับนครหลวงเวียงจันทน์มีโรงแรมระดับ 5 ดาวจำนวน 9 แห่ง และมีแผนเปิดเพิ่มอีก 3 แห่งภายในสิ้นปี 2023 พร้อมกับมีการตรวจสอบและรับรองคุณภาพมาตรฐานของโรงแรมระดับ 4 ดาวและ 3 ดาว โดยกลุ่มกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยครับ นอกจากนั้นครับหน่วยงานการท่องเที่ยวของนครหลวงเวียงจันทน์ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อร่วมตรวจสอบและรองรับว่าโรงแรมแห่งต่างๆ นั้น มีน้ำและไฟฟ้าเพียงพอตลอดจนดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อรักษาความสะอาดของเมืองหลวง ท่านนางวิไลวรรณกล่าวต่อครับว่าสำนักงานยังมุ่งเน้นบูรณาการที่ท่องเที่ยวแห่งสำคัญในนครหลวงเวียงจันทน์รวมถึงปรับปรุงการบริการให้มีคุณภาพสูงสุด เพื่อผู้มาเยือนทุกคนได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่น และเกิดความประทับใจที่ดีตลอดไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว